สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันที่เล้าเป็ดยางมาเก็บไข่กันนะคะ เดี๋ยวเรามานับกันว่าได้กี่ลูกนะ สองนะคะ สาม สี่ สี่นะ กองไว้นี่นะ สี่นะคะ ไม่ได้เอากระมังมาเดี๋ยวน้องเอามาตามสี่ห้า หก นะคะ หก เจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ด อันนี้หก สิบเอ็ด สิบเอ็ด โอ้โห สิบเอ็ดนะคะสิบสอง สิบสามโอ้นี่ยังร้อนๆอยู่เลยสิบสี่ เขาแตกอันนั้นเองเห็นไหม สิบสี่ลูก อืม เดินในนี้นิดนึงนะเดี๋ยว เก็บสิบสี่นะ สิบห้า หก เจ็ด สิบแปด สิบแปดนะคะ รอน้องสาวกระมังมา สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ลูกใหญ่มากเลยค่ะลูกใหญ่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองนะคะ เราขายหมดทุกวันนะคะ สองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกลูกนะคะ อันนี้บอกเลยนะคะว่าขายหมดทุกวัน ยี่สิบหกลูก แล้วก็ จะทำการเห็นเหมือนมดวิ่ง ยี่สิบหก เราต้องเอาอันนั้นมาโรยแน่เลย เป็ดผัดขนทีนึงนะคะในการเลี้ยงนะ มันก็จะไม่ไข่ค่ะเอ้ยใช่ยี่สิบหกเลยนะ เก็บที่อยู่ข้างนอกก่อนนะยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดลูกใหญ่นะคะยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ อันนี้สามสิบลูกแล้วนะ สามสิบ สามสิบ สามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่ สามสี่นะคะ สี่ เก็บไว้ก่อนนะสามห้าสามหก สามเจ็ดสามแปด นะคะสามแปด สามแปด สามเก้าสี่สิบสี่สิบเอ็ด ลูกใหญ่ค่ะ ลูกใหญ่นะไข่เป็ดบ้านเราอะ สี่สิบเอ็ดนะ สี่สิบเอ็ด สี่สองสี่สามสี่สี่ อยากจะตั้งกล้องนะแต่ทำไม่ได้นะ ไม่ได้เอาที่ตั้งมาสี่สี่ สี่สี่นะคะ สี่สี่ สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปด สี่สิบแปดนะคะ สี่สิบแปด สี่สิบแปด สี่เก้าห้าสิบ ห้าสิบลูกแล้วนะคะ วันนี้จะออกไม่เยอะไหมเนี่ย สี่สิบเก้าอันนี้ห้าสิบพอดีเลย ปกติน้องจะเป็นคนเก็บ แต่วันนี้ตื่นเช้าไงนอนไม่หลับค่ะ ห้าสิบ ห้าเอ็ดห้าสอง ห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ ห้าห้าห้าหก ห้าเจ็ดห้าแปด ห้าเก้าหกสิบหกสิบเอ็ดนะคะ หกสิบเอ็ดลูก นี่ เอาฟางใส่หกสิบเอ็ดนะคะ โอ้ หกสิบสองหกสิบสามหกสิบสี่ หกสิบห้าลูก นี่อันนี้ได้หกสิบห้าลูก นี่ค่ะ ไข่ลดนะ บางวันก็เจ็ดสิบกว่าบางวันก็ แปดสิบกว่า มันจะเข้าไหมล่ะ <laughs> เหรอ ต้องให้มันกินข้าวก่อนเหรอ ลงกันแล้วอ่ะ เนี่ย หกสิบห้าลูกทั้งหมด หกสิบห้า ดูอีกที นี่ค่ะตะวัน ตะวันสวย ฮะ เออ ดูมะระขี้นก เดี๋ยวจะเก็บมะระขี้นกนะคะ ไปจิ้ม เห็นไหม ถ้าเราไม่ใส่ถุงมือเนี่ยพี่ซื้อถุงมือมาเอาไว้ใส่เก็บ เนี่ยค่ะ นี่เดี๋ยวเราก็จะเก็บขอเก็บมะระขี้นกนะคะ ยามเช้าเป็นไง เต็มเลยค่ะไม่ได้มาเก็บเมื่อวาน เห็นไหม ลูกมันจะร่วงนี่เห็นไหมลูกเบ้อเร่อเลย เราไม่คิดว่าเขาจะมาทางนี้ ดู เก็บเมล็ด เวียงเวียงไปค่ะ เผื่อ เขาอยากขึ้น เราก็ปล่อยให้เขาขึ้นนะ เป็ด นี่ค่ะ คนเขาก็จะไปตัดหญ้ากันนะแต่เช้าให้ควาย อืมขึ้นเต็มเลยค่ะทุกคนหนูอยากให้มี นี่มาช่วยเก็บเยอะมาก นี่นะอยู่ต่างจังหวัดนะมันก็ ขึ้น นิดนึง ลูกสุกแบบเต็มไปหมดเลย นกกินบ้างอะไรบ้าง นะคะเราก็จะเก็บ เดี๋ยวจะขอเก็บมะระขี้นกนะคะ ก่อนนะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายด้วยพระอาทิตย์ อรุณสวัสดิ์นะคะ